อันนี้เขาครบ20คนปะ
ไม่ครบของเราก็ไม่ครบ
ของเขาครบปะ
ของเขาดิ
เออของเขาครบปะ20อ่ะพี่เล่นพี่ของเขาครบไหมอ่ะ
ถือว่าเขาจะน้อยกว่าเรา
ฮัลโหลเอาไฟพี่
ไป
อ้าวเฮียพี่กูเหม่ยอ่ะ
วิ่งมานะ
เขาครบ20ป่ะน่ะ
ชุบไปชุบไป
เพื่อนตาย
อุ้มให้ชุบให้ชุบให้ชุบอยู่ชุบอยู่
ยัดไปพี่ยัดไป
กันให้กัน
ยัดไปยัดไปยัดไป
เพื่อนตายหลังไฟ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 อุ้มไปสวย ฉกไปฉกไป
ลุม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 
ถือไม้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 
ไม้หน่อยลุมไม้หน่อยลุมไม้กับยะไปไปไปยัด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 อีกยัดอีกยัดอีก
สวยสวยสวยอุ้ยเกือบเกือบละ
ยัดอีกยัดอีกยัดอีกยัดเลยยัดเลยยัดเลย
สวย
ไปเปิดอะไร
เกิดยังพัด
พี่เลนเขาเหม่อไอพี่เลนเขาอยู่ปะน่ะ
จมไหมอ่ะ
อยู่เมื่อกี้ก็ขยับนะ
ฮัลโหล มันจมไหมอ่ะ มันจมไหมอ่ะ
ไม่นะ
เอ้ย
พี่เลนอยู่ปะพี่
อยู่ครับอยู่
เขาครบ20คนปะฝั่งเขาอะ
ไม่ครบเขาน่าจะไม่ครบ
เขามีกี่คนอะ
เขาได้น้อยกว่าเรานะ
เราแบ่งเราไปให้เขาบ้างนะ
ได้นะได้นะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
มีกี่คนอะถามว่าก่อน
เรียบร้อยที่แหลมเข้าไปโดนตี
อ้าวแต่เป็นเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย
แทงลงโมงเข้าไหมอ่ะ
17ป่ะ9 18
17 17
แต่ซ้อมเสร็จถึง5 ทุ่มก็พอแล้วอีก30 นาทีอะ
โอ้อีโมดูดิ ไม่ไปคลิกขวาเลย
ไอ้แจ็คเป็นไรแจ็ค
เพราะอีโมผมมาลุง แจ้งไปเลย
เอ้ยไป2คนละมา
แจ้งเดี๋ยวค่อยปลดทีหลัง
คนเขาไม่ครบ
พูดอะไรลุง
ลุงกำลังเช็คหรอก เช็คของอยู่
เดี๋ยวผมจะเกี่ยว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผม
มานะมา
ไปอย่าติดเล่นดิเฮ้ย
ไป
ชนหน้าโซนกลาง
ชนเลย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 
จับโพเลยจับโพเลยจับโพเลย
หมอรอ
โอ้ยเฮียมาเยอะจัดมาเยอะจัด
ลงไปไม้เยอะ
ตายสอง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
คนนี้
มาชุบอยู่กันหน่อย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 
ชุบยัง
เฮ้ยมึงบอกเพื่อนดันขึ้นมาอีกดิมึงบอกเพื่อนดันขึ้นมาอีกดิมึงแยกเล่นกันจัดเลยอะแยกเล่นกันจัดเลยอะ โอ้ยเฮียมันชุบมันอย่างเดียวเลยว่ะไอ้สัตว์ มาปิดตัวชุบหน่อยมีดมาปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบดิมันชุบกันเยอะ
เดี๋ยว
ตีไม้อีโม
รถสอง
แน่นอนปะโหลวิ่งทำเลย
โอ้โหคุยโดนไม้แทรกไอ้เหี้ย โหกูกักไหนวะเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเอาสักไกล อุ้ยแพ้ปะนี่ มันวิ่งกันไกลกันจังวะ โอ้โหเพื่อนโดนกักไอ้เหี้ยเพื่อนโดนกัก เพื่อนโดนกักเพื่อนโดนกัก เพื่อนโดนกัก โอ้โหผมมาทีละคนอย่างนี้เรียบร้อยโดนเบิร์ดโดนเบิร์ดโดนเบิร์ส
ตายอยู่
ไปน้องไปน้องไปน้องเอากูไปด้วยน้องสวยน้อง go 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 เอ้า เอาศพกูหนีน้องมันเอาศพกูหนีน้องมันเอาศพกูหนีน้องสวยน้อง go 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 ถ้าพี่ได้ตื่นแค่พี่ได้ตื่นน้องเพียงแค่พี่ได้ตื่นน้องชายพี่
ไปลุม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 ลุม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 
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ลุม
โอ้ปีกันนานจัดไฟนี้
ลุมพี่ลุม ไป
คืออะไรก็ได้อะ ถ้าไฟกลางมันเล่นมันชนะไฟกลางอะทุกอย่างมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเว้ย
เพื่อนนอนตายกันเยอะเฮ้ย
พี่เสียงตายนะ
หาหลังอ่ะ
แล้วชุบต่อเกิดแล้วชุบเพื่อขึ้นให้หมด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  ไว้ชุบให้หมดไอ้สัตว์ ชุบให้หมดชุบให้หมดพี่ซอเล่นไว้พี่ซอเล่นไว้ชุบให้หมด ชุบเพื่อน
ไปเล่นกันทำไมตรงโน้นกลับมาเขารีที่บ้านหมดเลยโอ้ยดีเอ้ย
ถือไหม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 
ตรงนี้เขาก็รีตรงนี้เขาก็รี
มีโมน้อง ไหวเขาตื่นนะเขาตื่นนะ
นี่เขาอยู่ตรงนี้
ทีบเลย
รอเขาจะโดดข้ามมารอ
โอ้ย
สวย
เอาดิ
แต่ไฟกลางไม้เขาหนาจัดอะไอ้เหี้ยแต่เรายังชนะได้อะกูงงเลย กูงง
ทำไมถึงไปตายกันตรงขวาตรงนู้นน่ะ
โดนฉกไปมันเขากัก
ไปชุบเพื่อนแล้วเขามาชุบตรงที่เรากักเลยนะ แกปิดเกือบปิดไม่หมด
ไม้เขาเยอะมากเลยนะ
โซนตอนนี้ด้วยเว้ยตอนที่แบบอุ้มมา
ไปเห็นไม้แล้วยัดไม้ก่อนนะไป
ตรงกลาง
ลุมยัดไม้เลยลุมยัดไม้เลย หลังเข้าไม้หลังเข้าไม้
โอ้ยเฮียไม้กี่คนวะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ได้
จะส่งมันไปเพื่อนตายจะส่งมันไปอย่าแยกไฟกลับมาเล่นตรงกลางอย่าแยกไฟเฮ้ย
เพื่อนก่อนกันเพื่อนก่อนฟูจิ
โทษ
ที่โดนแต่ตั้งรับฟูจิ
เกิด
โอ้เย็ดแม่
ลุงเกิดลุง
เฮ้ยเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านมึงเห็นบ้านหลังบ้านหลังบ้านเขาเพื่อนเราเยอะมากหลังบ้านเขาเพื่อนเราเยอะมาก
ไม้ดิเอาไม้ดิ
โอ้ตาย
เอาไม้
กันหน่อยจ้าชุบอยู่จ้ากันหน่อยจ้า
ลุงเอาไม้ลุง
ตื่นเขาตื่น
กันหน่อยกันหน่อยชุบอยู่ชุบอยู่น้องน้อง
โอ้ไม้เขาเยอะมากเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตรงพ็อปอะ
ไปนี่แพ้ว่ะ แม่งไม้ทุกตัวเลยปะวะไอ้สัตว์ โอ้ไม่ต้องดึงออกไปไกลน้องไกลเกิน
เกิดนะพี่จอ
ไม่เป็นไรน้องชายเดี๋ยวพี่แก้ให้
ไม่เป็นไรน้องชายเดี๋ยวพี่ ไม่เป็นไรน้องชายเดี๋ยวพี่แก้ให้ ไม่เป็นไรน้อง
โอ้โหไอ้สัตว์ ก่อไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรน้องชายเดี๋ยวพี่แก้ให้ ไม่เป็นไรน้องชายเดี๋ยวพี่แก้ให้
โจเขาเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ
หายไปไหนหมดอ่ะ
เฮียไปชุบอย่างไกล
คนเรามันอยู่ไหน
โอ้ก็จัดกระจายจัดไม้แม่งเป็น10เลยเหี้ยไม้หน้าหลังกูอ่ะ
มันเข้ามาข้างหลังเราไวมาก
เอางี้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 
เพื่อน
มาปิดตัวชุบเราไวมากเลย
เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนนะแล้วให้แม่งนัวกันก่อนเดี๋ยวมันก็ตีกันตายเองแล้วมึงก็ค่อยเข้า
เฮ้ยไม่เอามีดเข้าไปก่อนไหมพี่เผื่อแบบมีดตาย
กูเอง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 ไป
ลุงกูเล่น
มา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  กูสไลด์เข้าไปก่อนเลยเฮีย
ตรง
เห็นว่าตีตายกันตีมาตีกันเองตาย
กลางอ่ะลุมไปเลย
ตายอีก
หือไม้บ้าจัด ไอ้เหี้ยนี่เอากูไปกักไหนเนี่ยโอ้โหมึงเล่นโอ้โหมึงก็เกิน มึงก็เกินไอ้เหี้ย มึงก็เกิน กักอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห ไม่กูเห็นที่เห็นตะวินเลยมั้งตะวินคืออะไรวะ โอ้ยเฮีย ขอตื่นขึ้นมาดูแสงตะวันหน่อยนะงั้นนะ กูตายมั้งมึงนะ เอาอะไรไปไหวอะเฮียกักอย่างงี้ ดีเลย ไปเกิดด้วยเฮียกักอย่างงี้ รีแล้วครับรีแล้วครับ
เป้ง
มีใครช่วยเบิร์ดเลยอ่ะเพื่อนหน่อยดิเบิร์ด
มันมึงรู้ป่ะมันเอากูไปกักไหนมันเอากูไปกักข้างล่างนู่นอะข้างล่างนู่นเลยอะมันโดดลงไปอะไอ้เหี้ย
อยากกับ story
คือไม้มันเยอะชิบหาย
ไม่ไอ้เหี้ยฝั่งเราที่ไปอ่ะเสือกอยากเล่นไม้ไงแต่ในอาวุธในเมืองไม่เล่นไอ้เหี้ยแรมเนี่ย
แต่ขอบแม่งเล่นไม้กลางจะเล่นอีก
ขอบอย่าเล่นครับไปเบิร์ดกันลุงเดี๋ยว
ต้นไฟใครถือไม้ได้ถือไปเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูได้หลายหัวอยู่นะ
ใครถือไม้ได้ถือไปเลยแต่ว่าเปลี่ยนเลยนะท้ายไฟเปลี่ยนมีดด้วยไป กักศพไว้นะกักศพไว้นะ
ตายลูก
ตายเหี้ยแล้ว
ตาย
ทำไมเวี่ยง
ตายเนี่ยตายลูก
ตายโอ้โหพี่
ไหนไอ้เหี้ยกักยังไงไหนกักยังไงกันสิไอ้เหี้ย feel story หรอ <laughs> เอาไว้นี่เลยซะ
ไปไหนบ้า
ไอ้บ้าวีปัญญาอ่อน
ครับพี่ชายครับ
มึงอะดิปัญญาอ่อน
โอ้ย
โง่ปัญญาอ่อน
สวย กักศพหน่อยน้องกักศพหน่อยกักศพหน่อยกักศพเขาหน่อยกักศพเขาหน่อยดึงศพเขาไปกักหน่อย นี่พี่เองน้อง เห็นเพื่อนตายอยู่สองคนปะ
ชุบเพื่อนก่อน
ปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องปิดชุบเพื่อนก่อนใครอ่ะ ได้
กูขอเน้นตัวนี้ ชิบหายแล้ว ชิบหาย พี่จะหมดแล้วว่าพี่ละเดี๋ยว
ปล่อยเยี่ยมหมอปลาไว้เนี่ย
ใครบ่นเฮียอะไรวะผมแย่ครับผมแย่ กูแพ้
ไอ้ทางแก๊งเลยไม่ได้อันนี้มาทางแก๊ง
กลัวทิ้งไว้นั่นอ่ะข้างล่างอ่ะให้มันเดินขึ้นมา
ไม่แต่ไม่ต้องใช้เยอะมากเลยเว้ยมึงอย่าลืมว่ากูอยากให้มึงฝึกอ่ะ อยากให้ฝึกเบิร์ดมีดอะไฟกลางให้มันหนาๆ damage ไฟกลางก็เยอะถ้าไฟกลางมึง damage พออ่ะแค่นั้นก็ไหวแล้วเฮียไฟที่เหลือก็ chill แล้ว
มา
ไป
ตัวสวยเฮียอะไรที่หัวกูไฟ
เอาเลยเอาเลยกลางไฟกลางไฟกลางแน่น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 
เรียบร้อยทีมนี้กันเรียบร้อยดีครับทีมนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
หน้าหลังอยู่หน้าหลังอยู่
ตายไปเลยตายดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปกักศพด้วย
อะไรกันนะ
พิวโรตายพิวโรตาย
หน้าหลังอยู่ หน้าหลังอยู่
เห็นพี่โคโรตายป่ะเห็นพี่โคโรตายป่ะ
อะไรคือหน้าอย่างวะเบต้า
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
มาช่วย
เพื่อนตายมึงเห็นเพื่อนตายป่ะอย่าเดินข้ามดิ
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
ตาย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 
ตายตายไหมตาย
สวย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 
นี่แน่
ไอ้ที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 
ไม้จะปิดไม้จะปิดไม้ออกไม้ออกไม้ออกตีไม้อีโม
โอ้
สวย
ตายตายควายยี่แหละ
บาวีเสียงอยู่ใสบาวีเสียงหาย
เฮ้ย
เหี้ยเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ตัดไอ้เหี้ย
รอใจเย็น
แต่มึงได้ใส่แต่มึงได้ใส่กันในประเทศ
หน้าอย่างหน้าอย่าง
มันจะมีปัญหากันเองเลยเฮียอะไรวะน่ะ
เว้ยหน้าอย่างมันมาแต่ไกลหน้าอย่าง
หน้าอย่างใครวายเพชรล่าเหรอ
อะไรแล้วโอ้หมอไปอีกแล้วหมอโดนตลอด
ใครอ่ะใครด่าอะไรกันอ่ะ
ไอ้ผัดดิเฮีย
ผัดด่า
ไอ้ผัดมันด่าเลือดอยู่แล้วมันไปด่าแรม
อ๋อ
ไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาจอมปลวกตบปากอ่ะ
เออไอ้เหี้ยหมอปลา
อะไรกันอะตรงนั้นอะไรกันอะ
ไอ้ด่าไอ้แรมด่าใครอ่ะ
พี่ไปดูไอ้ผัดนี้ไอ้ผัดไก่แรมอะ
ทำไมอ่ะ
มันด่าอะไรกันไม่รู้นะ
กลับมากลับมากลับมา
อะไรอ่ะ
อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีเรื่องงาน
เย็นกัน
มึงจะมีมึงจะด่าอะไรทำไมวะไอ้เฮียกูงงไว้เฮีย
เพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ
เอากูดูอุ้มศพอุ้มศพไปอุ้มศพไป
เพื่อนตาย
เสียงมึงอยู่ใสวะ
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยไอ้เดียเพื่อนหน่อย
เสียงมึงหาย
ไอ้เดียเพื่อนหน่อย
มึงชุบขึ้นมาดิมึงชุบขึ้นมา
ใหญ่เพื่อนนอนนาน
เสียงมึงอยู่ใสกันไหนกันไหนกันไหนอยู่
เอาออกเอาออกเอาศพเขาออก
ชุบบ้านเขาเยอะนะชุบบ้านเขาเยอะนะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปปิดเดี๋ยวไปปิดไปปิดไปไปปิดไป
คนนี้คนนี้
เดี๋ยว
เสียงอยู่ใสวะไอ้เหี้ย
หน่วยพยาบาลแล้ววะ
สวยสวยเบต้าตายสวย
เฮ้ยเขาเอาเพื่อน
ทีบลบ
เย็ดเย็ดเสียเลนโดนพี่โลอีโมเยี่ยเสียจัด
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เขาเกิดนะเขาเกิดนะ
เย้โจเยี่ยอะไรโจจะไปไหน
ไปไหนตัวฟรีไปไหนตัวฟรีไปไหน
อย่าไปตามอย่าไปตามน้องไม่มีค่าไม่มีค่าอย่าไปตามเลยอย่าไปตามเลย
ไปไหน
ตัวนี้ผมขวาตัวนี้ผม
เอาแม่งนี้ตาย
เจ้าฟรีจังอ่ะพี่ไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
เสียงยูไซเสียงยูไซ
ไอเบต้า
ไอ้ผัดอยู่ไหนอ่ะ
ไอเหี้ยเบต้า
ไอ้ผัดไปไหนไอ้ผัดไปไหน
เดี๋ยวต้องไอ้นี่
ไปด่าอะไรน้องมึงไปด่าอะไรเฮีย
ผมไม่ได้แหลมผมไม่ได้ด่าคนอื่น
ไม่เป็นไรอ่ะเราเขาไม่โอเคหรอ
เออมึงจะด่ากันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย
ไม่ ด่าแม่เลยหรอกแต่เฮียแบบไอ้มึงด่าเกินไปไอ้เฮียอย่างนั้นนะกูบอกแล้วเรื่องพ่อแม่กูบอกอย่ามาด่า
มันควรป่ะไอ้เฮีย
เออเฮียเคารพกันหน่อยเว้ยเฮีย
มามึงโฟกัสมึงโฟกัสไปเบิร์ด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 ไป
มึง
ก็ตาย
กูตาย
โลโลมึงชมมึงชมมึงชม
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วโอ้พี่หมวกเขาโอ้กูไป เขาสมูเข้าไป เขาสมูเข้าไปอ่ะ เอ้ามันทำพี่อะไรเนี่ยเอ้า มึงไม่ชุบอ่ะน้อง
มันไม่มี no player เนี่ยบี
เฮียไม่มีเวต้านี่กูแย่เลยสัตว์เหงาเลยกู ต่อศพหมูเข้าไปอ่ะ
จะตายจะตายมันตาย
ไปศพไปศพไป
คิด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  เดี๋ยวผมไปมีดเดี๋ยวผมไปมีดเดี๋ยวผมไปมีด อ่า
หลังหลังหลัง
ถีบไหมกูถีบไหมกูถีบไหมกูถีบไหม
ผัด
ตาย
ชัวร์
ถีบไหมอีโม เอา เออตื่นนะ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 เกิดนะดึงศพออกดิดึงศพออกดึงศพอ๋อครับ คอยนานหลัง ถีบไหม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  เอาอีโม
ผมไปเล่นนะ
ยืนข้างหลังดิยืนข้างหลังดิตาย
เอา
ไม้อย่าเล่นไม้อย่าเล่นไม้ปล่อยพี่ข้างหลังบูทพี่บูทผมสวยพี่
สวย
อีโมอีโมอีโม
อุ้มศพเอาดิอุ้มศพ
เดี๋ยวถีบไหมเดี๋ยวถีบไหมเดี๋ยวถีบไหมยืนยืนยืนเดี๋ยวถีบไหมโอเคสวย ตัดเอ้ย
เดี๋ยวที่ไป
สวยสวย
สวยจัดสวยจัดเจ้าเพื่อนเจ้าเพื่อน
บอกด้วย
ศพย้ายศพย้ายศพ ไอ้ชุบคนหนึ่งออกก็ได้
เพื่อนเห็นปะเห็นเพื่อนนอนปะ
ปีศาจและปีโป้เมื่อกี้
เอ้ขอบหมดแล้วขอบหมดแล้วขอบ
เมื่อกี้ปีศาจและปีโป้วะ
ก้าเบิร์ดก้ามิกกี้มา
กดเกิดเลย เฮ้ย
พี่อย่างเงี้ยพี่กดเกิดแล้ว
พี่ถีบไหมพี่พี่ถีบไหมผมนะพี่
เย้ยถีบให้ไม่ระเบิดเลยสัสแม่งถีบยอดหน้ากูเลยเฮีย
ไม่พี่ผม
กูนั่งเข่า
แม่งถีบยอดหน้ากูไอ้เฮีย
ผมชุบอยู่ผมรุดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบต้ามึงซุปดิมึงซุปดิ มึงซุปน้อย
ไม่กูโดนเอาไปอ่ะมันบอกมันเอาหูมันเอาหมูเข้าไปมันเอาหมูเข้าไปไอ้เฮียกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือนเลยนะ
มึงซุป
ไม่มันสำเนียงเฮียเลยวะสำ
ไม่โทษสองรอบติด
สำเนียงอ่ะไอ้เหี้ย
สำเนียงโคราชอ่ะ
มึงซุปมึงซุปหมูแน่
มันเอาหมูแล้วไป
เออ
กูบอกเลยครับบ้าอย่างงี้มีหลุดขำอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะเฮีย
ไป
ลุงบูผมลุง
ด้านหลังด้านหลังไปด้านหลังด้านหลังอยู่
ด้านล่างด้านล่าง
อยู่
ตายไปตาย
ตายจะตายจะตายจะตาย
ไปด้านหลังนะหลังนะ
สวยพี่สวยพี่
เงา เงาเงา
ยาวกูยาว
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยคนนึงกันคนนึงกันคนนึงไม่ได้กันหน่อย
เฮ้ยชุบอยู่ไอ้เบต้าชุบแล้วชุบแล้วมึงกดแคนเลยชุบแล้ว
ได้กันเลย
เดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่เอามันแค่นั้น
เบต้าผู้ขอร้องเบต้า
ข้างหลังมันซุบข้างหลังมันซุบ
เฮ้ยไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบกลางถนนดิกลางถนนอ่ะมึงเห็นป่ะกลางถนนอ่ะ
สวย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 บักเสียยาบักแจ๊กวะ
เฮ้ยหลังบ้านเพื่อนเราตายหลังบ้านเพื่อนเราตายเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยหลังบ้านอ่ะหลังบ้านเต็มเลย เอาเพื่อนหน่อยหลังบ้านเอา
ชุบอยู่ชุบอยู่ข้างหลังนะมันชุบกันนะ
เกิดมาแล้วกลับไปเอาด้านหลังด้วย
ข้างหลังเต็มเลย
เอาเพื่อนด้านหลังอีก เดี๋ยวมาแล้วไปเอาเพื่อนด้านหลังอีก
ป้าไอ้
กันนะกันนะ
ผมกำลังไปช่วยพี่
จะเสร็จแล้วพี่จะเสร็จแล้ว ปีศาจมันเกิดซวยกูบอกเลยโคตรซวย ไปดูไอ้ซุมโมมัน
สวยตาย
หนีไปไหนวะหนีไปไหนวะหนีไปไหนวะ
ตาย ตาย โอ้โหคุยโดนลำ ไปนี่เฮียอะไรวะเนี่ยทำไมแพ้วะ อุ้ยจบแล้วมั้ง ยากหน่อยเนี่ยจะปิดผมมายากหน่อย
ใจเย็นเร็ว
ไม่มองแมปเลยเล่นกัน
กูตีหัวเป็นกูตีเป็น10ไอ้เหี้ยเพื่อนหายหมด
ไม่ดู
คนละซี่กันเลย
ไม่ดูไง
เบต้า
อะไรทำไม
โบเบิงมูเลยแมงนี่
แต่ในระดับขออย่างนี้นะเบต้าขออย่างนี้นะ ซุปหมูเฮาน้อย
ซุปหมูเฮาซุปหมูเฮา
อันนั้นโลเบต้านี่
ซุปหมูเฮา ซุปหมูเฮาวาซัน
สวยสวยสวยตีไปตี
โอ้ย
ยัดยัด
ตายตายตายสามตายสาม
กูเอ้ยกูเอ้ย
ตายสี่ตายสี่
กูติดกูติด กูซูโยกูซูโย
มึงบอกคุณไหนนี่ มึงอยู่ผู้เดียวดิ
เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แข็งไว้หมอปลาแข็งไว้
เป็นไง
เนี่ยกันเนี่ยสู้มาตายยุ่งเนี่ยอันนั้นไงกูตายนะสู้นะตายตายห้าหรือบ้านเนี่ย
โอ้กูตายโอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาดิมาดิกูซุบโยกูซุบโยหัวกูแข็งอย่างกระหินผาแข็งอย่างกระหินผากูซุบตัวกูซุบตัวล่ำจัดกูซุบตัวล่ำจัดมาดิเอากูไม่ไหวเอากูไม่ไหวมันเอากูไม่ไหว
ไอ้สัตว์
กูตีไม่อยู่นะไปเข้าห้องน้ำ เลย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 
ไอ้เฮียเบต้าอย่างเงี้ยพูดไม่หยุดแอดดอกกูไม่ได้ยินเสียงเลยนะ